สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูผ้าพิมพ์ลายของโรงเรียนบ้านยางครับ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อืม ค่ะผ้าพิมพ์ลายก่อนอื่นต้องทำยังไงก่อนคะก่อนที่จะ พิมพ์ผ้าพิมพ์ลายลงบนผ้าผ้าพิมพ์ลายนี่คืออะไรอะคะช่วยบอกให้คุณผู้ชมรู้หน่อยว่ามันคืออะไรผ้าพิมพ์ลาย
เอาใบไม้มาแล้วก็ทาสี แล้วก็ไปแปะเอากระดาษถู
ค่ะ ถู
แล้วก็เอากระดาษออกมันก็จะได้รูปมาครับ
อ๋อพาไปดูหน่อยได้ไหมคะว่าขั้นตอนแรกต้องทำยังไง โอเคเอาทำยังไงก่อนคะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าขั้นตอนแรกทำยังไง
ก็เอาใบไม้
เอาใบไม้ไปหยิบใบไม้มาหน่อยใบไม้แบบไหนต้องได้ทุกแบบหรือเปล่า อันนี้ใบอะไรคะ
ครับเอามา
เอามาอันนี้น่าจะเป็นใบมะม่วง วิธีการเลือกใบไม้แบบไหนคะถึงจะสวย
ใบไม้ยาวๆแล้วก็มีข้างหลัง
ใบไม้ยาวๆอ่ะ ถ้าใบไม้เล็กๆได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมอะคะ
มันจะ
ทาสียากอ๋อถ้าใบไม้เล็กๆมันจะทาสียากแต่คนอื่นทำได้ไหมใบไม้เล็กๆทำได้พอได้ใบไม้แล้วทำยังไงต่อคะ
ตาย ไปแปะแบบนี้ครับ
แปะแบบนั้นเลยเหรอ
แต่ก็ดูคนนี้ครับ แล้วก็ดูคนนี้ครับคนนี้
ไม่ อยากจะให้บอยสาธิตให้ดูหน่อยอ่ะสมมุติเลือกใบไม้มาแล้ว เลือกใบไม้มาแล้วอ่ะ ค่ะเลือกใบไม้มาแล้วแล้วทำยังไงต่อ
เอ้ย ไม่ต้องกลัว
ทำยังไงต่อนะคะ
กับหลังแบบนี้
อ่ากลับหลัง อ่าช่วยทำให้ดูหน่อยค่ะเลือกใบไม้มาแล้วแล้วก็
จุ่มสีแล้วก็เอามาจุ่มสีในนี้
เลือกสี
ก็ทา
ค่ะอ๋อฮะ
ไม่ได้ใบนี้ไม่สวย ใบนี้ไม่สวย เจ็บด้านด้านใบนี้ไม่สวยนะ
สวยสวยสวยดันสวย
ลาก
สวย
ยาวๆเลยลูกลากคู่กันยาวๆไปเลยใช่
สวย
เยี่ยม
จุ่มไหนนี่
อ่าฮะเยี่ยมมาก
มานี่มานี่มานี่สวย สวย
ได้หรือยังคะ
ไปพวกทาไม่ถูกอ่ะ
ตัวเร็ว
เอาใหม่เอาใหม่ เอาบัวทาคือสี่แต่ทาไม่ เอาอันนี้มา เอาเยอะๆเอาเยอะๆใบเขาบอกให้ทาอันใหญ่ๆอันนี้ทิ้งไป
ได้หรือยังคะ
โอ้
ได้แล้วนะ ไหนลองเอาไปพิมพ์สิคะ ลองพิมพ์บนโน้นก่อนบนกระดาษก่อน สมมุติว่ากระดาษเป็นผ้านู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
กระดาษมา
ใช่ เอากระดาษมาพิมพ์
รีบไปเอาครับแต่มันแห้งก่อน
เร็วเลย นี่แผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นนี้ โอเค
แปะลงไป
แปะลงไปแล้วก็ เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งมารีดรีด โอเค รีดให้ทั่วค่ะ รีดยาวๆอ่าฮะ ใช่ เนี่ยข้างบนนี้
ปั๊มเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ
แล้วถ้าปั๊มบนผ้ามันก็จะได้แบบนี้
ใช่ครับ
โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย ยกขึ้นโชว์เลยค่ะ ยกขึ้นโชว์ นี่ โอ้เอามาดูหน่อย สุดยอดเลยค่ะ
แต่การที่น้องๆก็
ทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วก็ได้เสื้อสวยๆแบบนี้
โอ้ สวยงามมากเลยค่ะ ไหนหมุนดูซิหมุนหมุนหมุน เจ้ สุดยอด กดไลค์หน่อยเอาฝากเพื่อนๆหน่อยถ้าชอบ
ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปของเรานะครับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้บ๊ายบาย